โอเคครับทุกคนก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Palworld กันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมว่าผมน่าจะทำ quest สักนิดหน่อยนะครับแล้วก็เราจะไปหาครับตัวนี้กันนะครับมันจะเป็นตัว ดู เดี๋ยวผมดูก่อนตัวนี้เรียนมายังเนี่ย มันจะเป็นนี่มันใช้ point พิเศษนะครับในการ เรียนเนาะมันจะมีอยู่1 point ครับตอนนี้ อัพไปเลย นี่มันจะเป็นตัวตู้ฟักไข่นะครับเราก็เก็บไข่มาเยอะอยู่เนาะ นี่ตรงข้างบ้านเราก็มีนะครับไข่เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมมาดูแป๊บว่ามันใช้อะไรนะครับในการสร้าง กดตัว B อันนี้คือโต๊ะคราฟยาครับอะไรผมก็เรียนมาหมดแล้วนะครับ มาตู้ฟักไข่อยู่ตรงนี้นะครับทำได้แล้ว เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันปึ๊บ มาเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลย คือบ้านเราเนี่ยตัวสร้างมันเยอะนะครับ เฮ้ยอะไรอะ น้องดื้อน้องซนมากเลย เดี๋ยวผมจะเอาไปปั้นอยู่นะครับค่อนข้างที่จะตีแรงนะตัวนี้แล้วก็ตัวบอสของเราด้วยนะครับตัวหนึ่ง มาเดี๋ยวผมขอไปเก็บไข่ตัวนี้ก่อนแล้วเรามาลองฟักดูนะครับว่ามันจะได้ตัวอะไร โอเคเก็บมาก่อนไปไปไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปฟักไข่กันนะครับ โอเคมาใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ นี่แบบนี้ ดูเหมือนว่าจะหนาวนิดหน่อยนะเพิ่มความเร็วในการฟักไข่ 50% นะครับ มันหนาวนะโอเคไข่ตัวนี้มันเป็นไฟ แสดงว่าไฟก็ต้องการ ความร้อน ต้องการความร้อนใช่ไหม อันนี้ไป จะสังเกตได้ว่านะครับมันจะมีความเร็วในการฟักไข่ขึ้นมา 100% นะครับจากเดิมเป็น 50% เนาะโอเคแล้วเรารอนะครับประมาณ4นาที5นาทีนะไข่ก็จะฟักนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะได้ไข่ตัวอะไรนั่นเองโอเคครับทุกคนระหว่างรอนะครับเราจะไปทำการหาเดินสำรวจทางนี้นะครับซึ่ง มันน่าจะมีบอสอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีบอสตัวหนึ่งเนาะซึ่งตัวนี้มันจะเป็นบอสเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยดูไม่ได้ เลเวล23นะครับแต่ว่าผมว่าเราไม่น่าไหวว่ะเรามาฝั่งนี้ก่อนนะครับคนไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกันถ้าเราเจอไข่นี้เราจะเก็บกลับมาบ้านนะครับเพื่อทำการฟักไข่นั่นเอง มาเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับเราจะไปฝั่งนู้นกันตามที่เราบอกนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวขึ้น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  น้องขึ้นมาได้ไหมเนี่ยน่าจะได้นะครับนู่นนู่นนู่นตรงนี้มีเสานะครับอีก90กว่าเมตร โอเค มันจะเป็นหมู่บ้านว่ะทุกคน เฮ้ยตรงนั้นมีไข่ น่าจะเป็นไข่น้ำแข็งนะครับเนี่ย โอเคโดดลงไป แม่เก็บไหม โอเคไปเดี๋ยวเราเปิดเสาก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปกัน โอเค เสา teleport มีอยู่1 2 3 4แล้วนะครับ5อยู่ตรงนี้ดิ5เสา1 2 3 4 5เสาที่6อยู่ตรงนี้ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับทุกคน ฝั่งนู้นเลย ไปเดี๋ยวเราว้าไปกัน เดินลงมาเปิดเสาใกล้ๆก่อนนะครับแล้วเราก็ว้ามาจุดนี้ ปึ๊บ มา เดี๋ยวน้องออกมาก่อน อันตรายแถวนี้มันอันตรายผมขอเก็บเบอร์รี่ไปด้วยดีกว่า เพราะว่าเบอร์รี่นี่คือเราได้ใช้นะครับ ของดีมากๆ ตอนนี้มีน้องแกะด้วย เดี๋ยวผมขอดูบอลก่อน มันจะมีแค่สีฟ้านะครับ ดูในกระเป๋าดิ จริงด้วย มีแค่สีฟ้าจริงๆด้วย เรายังไม่ได้คราฟสีมาเลย ไอตัวที่มันเป็นสีเขียวนะครับ เอ้าตายเลยเหรอ ใครทำน้อง ฮัลโหล อยากได้ลิงเพิ่มอีกสักตัว มา ตายปะทีเดียวเนี่ย โจมตี โอ้โห มันจะไปเหลืออะไรล่ะ เออ น่าจับ น่าจับ โอเค จับได้ เรียบร้อยแน่นอน 100% โอเค เรามีอยู่2ตัวนะครับ แล้วทุกคนข้างหน้ามีน้องนี่ด้วย น้องแกะนะครับ แต่เราจับไปเยอะแล้วแหละน้องแกะเนี่ย ผมขึ้นไปข้างบนแล้วกัน เพราะว่าเป้าหมายเราอยู่แถวข้างหน้าเรานู่นนะครับ ข้างบนนี่แหละ ปึ๊บ เหมือนจะมีหีบสมบัตินะครับ มาเดี๋ยวเราไปเก็บกัน แล้วก็มีลูกบอลฟรีด้วย1ลูก ข้างหน้าเหมือนมีตัวไฟปะหางแดงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บก่อนก่อน โอ้โห ได้เป็น ยาระดับต่ำนะครับ ยานี่ผมไม่เคยใช้เลยว่ะทุกคน ดีปะ ได้ผลอาการป่วยและอาการปวดจะไม่ได้รับฟื้นฟูพลัง ไม่ได้รับการฟื้นฟู โอเค ไม่ได้ฟื้นฟูทันที เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไร เฮ้ย เดินผ่านน้องเฉยก็ตายละ ไปตีน้องทำไมเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย บันทึกวันที่11 โอเค โอ้ย แถวนี้ก็ ดูดีอยู่นะ ฝั่งนู้นไหม ฝั่งนู้นปะ ผมหลงแมปว่ะ ข้างหน้า ข้างตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ได้ลงหมดแบบมินิแมปมาแล้วครับ คือตามจริงผมก็น่าจะลงนะ เพราะว่าขี้เกียจเปิดดูแมปนะครับ มันทำให้รำคาญมากเลย มันคงไม่ได้โกงขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าแมปเราก็เปิดเองดูได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันเพิ่มความสะดวกให้เราไปอีกไงครับ ถ้าเราเปิดแมป เฮ้ย ไม่ใช่ ถ้าเราไม่ได้เปิดแมปก็คือเราจะสามารถดูได้เลยนะว่าเราควรไปทางไหนนะครับ สำหรับตรงนี้ก็คือโดดลงไปเลยได้ไหม โอเค โดดลงน้ำเฉย ตรงนี้เหมือนจะมีเสาอยู่ใกล้ๆนะครับ อีก200เมตร อีก100เมตร กดแมปขึ้นมา เลี้ยวขวาออกไปนะครับ ทางนู้นเลย เฮ้ย เหมือนจะเป็นดินแดนใหม่ด้วยนะเนี่ย พื้นดินสีแดงนะครับ ก็ดูสวยไปอีกแบบนะ ต้นไม้สีแดงด้วย โอเค เก็บไม้ เก็บไม้ เก็บหมดนะครับของฟรี แต่ว่าเหมือนไม่มีตัวอะไรเลยอ่ะ อันนี้มีเห็ดเก็บไปก่อนทำอาหาร วิ่งเก็บเห็ดไปพลางๆนะครับ ระหว่างเดิน เฮ้ยของฟรีแล้วว่ะ ของชอบ ของฟรีของชอบ ผมไม่มีบอลเขียวมาด้วยนะครับทุกคน ว่าจะลองเข้าไปดูบอสสักหน่อย ว่าเราพอจะสู้ได้หรือเปล่า แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเราจะลองบอสเนี่ย คือ เราต้องมาตรงนี้ก่อน โอเค เปิดเสาเรียบร้อย 1แต้มเทคโนโลยี มันเพิ่มแต้มด้วยเหรอ เหมือนเราอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราอยู่ที่เลเวล13นะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราไปส่องดูบอสก่อนสักหน่อยดีกว่า ไปเข้าไปเลย ขอส่องดูสักหน่อยนะ บอสเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย เหมือนจะเป็นบอสเพนกวิน แล้วก็ น่าจะเป็นธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งนะครับ โอ้โห ธาตุพืชเราแพ้ทางปะเนี่ย เฮ้ย บอสเลเวล15 ตีแรงอยู่นะครับ โอเค ตัวของเราก็ตีแรงเหมือนกัน ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย หลบก่อน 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 เดี๋ยวเผื่อน้องไม่ไหวเราจะเปลี่ยนนะครับ อุ๊ย อะไรเนี่ย มัวแต่ดู โถ โอเค ไม่เป็นไร เราตั้งใจจะเข้ามาดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วก็ค่อยมาเอาของนะครับ เพราะว่าเรามีเสาอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่เป็นไรเลย มา เดี๋ยวเรามาดูไข่กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเนาะ โอเค เผื่อได้ตัวโหดมาแล้ว ไป กดค้างที่ไข่นะครับ ตื่นเต้นว่ะ ฟักไข่ครั้งแรกเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว ต้องไปดู ต้องไปดู ตัวแปลกๆนะครับ หน้าตาแปลกๆอ่ะ ธาตุไฟเอามาใส่ตรงนี้ดีกว่า อ้าว ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ อ๋อ ใส่ลงไปแล้ว ต้องไปเก็บเวลด้วยนะเนี่ย แล้วก็ธาตุไฟตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เราจะเน้นที่ธาตุไฟนะครับ ต้องกดตัว C ใช่ปะในการวาร์ปมา เราตายตรงนี้เลย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย แล้วเราจะพาน้องไปฟาร์มเลยนะ ตัวนี้ โอ้ยมืดแล้วด้วย ไวๆวิ่งไวๆ มืดแล้วคือเราหนาวนะทุกคน มาเก็บเข้ามา เหมือนเสื้อจะไม่แตกใช่ไหม แตกด้วย โอเค เราต้องกลับบ้านก่อน แล้วก็เอาของไปเก็บนะครับ นี่เอาไข่ไปฟักด้วย กลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปรีแพร์ของด้วยนะครับ กลับบ้านก่อน ตอนนี้ ไอ้บอสตัวนี้เลเวล23นะครับ ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เราจะเล่นไปช้าๆนะ ไม่รีบ ไม่รีบ เฮ้ย ไม่ใช่ละ F ใส่ไข่ เรียบร้อย ดูมันจะร้อนนิดหน่อยนะ ก็ร้อนดีมันอยู่ใกล้ไฟขนาดนี้ หมดบิวแล้วก็กดตัว C จากนั้นกดรื้อถอน โป๊ะเรียบร้อย โอเค ตอนนี้ไข่แล้วก็รออีก5นาทีนะครับ มาเดี๋ยวเราไปนอนก่อนดีกว่าทุกคน จะได้ตื่นเช้ามาแล้วเราไปฟาร์มของกัน แล้วก็ repair ของด้วยนะครับไป โอเค นอนก่อนเลย มา ปึ๊บ โอเค ทำงานกันเลย เดี๋ยวเราไปฟาร์มตัวไฟกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเนี่ยคือเรา repair ของแล้วก็ทำ ธนูก่อนเนาะ ตรงนี้มีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มีพอดีเลย โอเค เดี๋ยวเราทำนี่ไปด้วย ธนูไฟ โอเคครับมา เดี๋ยวเรา craft ยาวไปนะครับตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ Pal เรา craft ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียน skill กันก่อนเนาะ เพราะว่า ผมสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับ มันมีนี่แหละ นี่ข้างล่างข้างล่างเลย นี่มันจะมี saddle ของ เจ้าตัวบอสของเราที่ไปจับมาใน EP ที่แล้วนะครับ มา มันก็ craft ง่ายอยู่นะ เราต้องการผ้าอีกแค่2อันนะครับ เรา craft อานได้เลย ก่อนอื่นเลย ถ้าเราจะ craft อานเราต้องมีตัวนี้ก่อน ปึ๊บ ผลิตแล้วก็โต๊ะอุปกรณ์ Pal นะครับ มันอยู่ใน quest เราด้วยเนาะ เดี๋ยวเราทำไปเลย โอเค สร้างเลย มา ช่วยกัน สร้างแป๊บเดียวนะครับ แล้วไข่เราก็เหลืออีก2นาทีนะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นธาตุน้ำนะครับ เพราะว่าเป็นไข่น้ำมันเองเนาะ เมื่อกี้เราเอาไข่ไฟมา มันก็ได้ธาตุไฟนะครับ ตามเลย เฮ้ย พ่อค้ามา คุยหน่อยสิ เดี๋ยวเราซื้อนะครับ มีอะไรซื้อบ้าง ยาระดับกลาง เฮ้ย นี่ไง ไม่ใช่ดิ ขนแกะ เราต้องการเป็นอะไรอะ เราต้องการเป็นอะไรนะ ผ้านะครับ ไม่ใช่ขนแกะ แต่ว่าผ้ามันก็ต้องใช้ขนแกะแหละ ถึงเหมือนเราจะมีอยู่นะ หรือเปล่า มาอีกอันเดียวนะครับ เรา craft เชื่อกันเลย ดีที่มัน craft ทีละ5นะครับ ถ้ามัน craft ได้ทีละ1นี่คือวุ่นวายเลยนะ นานมากเลยผมบอกเลยกว่าจะได้ โอเคเรียบร้อย มาเดี๋ยวมา craft นี่อีก2เฮ้ยเหมือนเราต้อง craft เกราะไว้ด้วยนะครับ มันตัวเราเปราะมากเลย แล้วก็เกราะ ผลิต เหมือนเราต้องซ่อมนี้ด้วย แล้วก็ซ่อมกระบองด้วยนะครับ โอเค มา ยาวไปยาวไป อยู่ในสภาวะที่ดีนะครับ มันจะมีบอกอยู่ด้านขวาจอนะ ว่าพาวของเรานะครับ มันอยู่ในสภาพจิตใจเนี่ยที่ดีหรือเปล่านะครับ ถ้ามันอยู่ในสภาพที่แย่นี่คือ ผมไม่รู้นะครับว่าจะทำยังไง มันจะมีแบบ พวกที่เป็นสนามเด็กเล่นไหมให้พาวมันเข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็สภาพจิตใจน้องจะดีขึ้นมา แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่เนาะคลาสอันนี้ด้วย โอเค มา เฮ้ยเหมือนเราใส่เกราะไปยัง เราใส่เกราะไปแล้วนะครับเนี่ยเรามีเกราะเพิ่มขึ้นมาแล้ว เหมือนเราจะตายยากขึ้นนะครับถ้าเราไปเจอบอสเนาะ โอเค เรียบร้อยมา craft กันเลยเดี๋ยวเราไป craft นี้ไปด้วยนะครับทุกคน ไอตัวนี้ เราผ้าไป craft อะไรอ่ะอ๋อ เราใช้ผ้าไปแล้วเมื่อกี้โถอันนี้ไง เดี๋ยวตบกระบาลตัวเองหนึ่งทีลืม craft ลืมไปนะครับว่าตัวเองจะเอาไป craft อะไร มันไม่เป็นไรเรา craft เพิ่มอีก หมดแล้ว จบกัน ใช่เราต้องไปฟาร์มแกะนะครับทุกคน อยู่ดีไม่ว่าดี จะได้อยู่แล้วเชียว เฮ้ยไอตัวนี้เรายังไม่จับนี่ เมื่อ EP ที่แล้วเราไปหานะครับไม่เห็นเนาะโอเคมา หวานเจี๊ยบเดินมาเจอแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ เฮ้ยตรงนั้นมี เราต้องการธาตุไฟอยู่พอดีเลยเดี๋ยวเก็บไปฟักไข่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวหมู โอเคเรียบร้อย เราอย่าลืมนะครับว่าเราต้องไปฟาร์มมันนั้นด้วยไอ้เจ้าตัวอะไรนะที่มันเป็นขนแกะนะครับ โอเคไหม ตี เรารอปลาบอล โป๊ะ โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องจะชนน้องจะชน อุ๊ย อันนี้ก็แม่นจังเลย มา จับไป ได้หรือเปล่า เรียบร้อยทรงนี้ อุ๊ย โดนโดนโดน เก็บมา ปาดไปเลย ติดไหม 60% 80 โอเค 99 100ได้มา2นะครับแล้วเราก็เพิ่มเลเวลน้องธาตุไฟเราเป็นเลเวล10ไปนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราไปหาแกะกันก่อน ตรงนี้มีไข่อันนี้ไข่สีแบบนี้มัน ธาตุอะไรอ่ะ ไข่ธรรมดา เราต้องไปลุ้นเหรอว่ามันจะได้ตัวอะไรแบบนี้เหรอ ไม่รู้เฮ้ยอันนั้นมี แท่น up status เฮ้ยตัวนั้นมีไข่อีก โอเค นี่ข้อดีที่เรา craft มานะครับมันจะช่วยเราล่อน ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ อ่ะเก็บมาโอเคได้มา1ตรงนี้เหมือนจะมีไข่อีกเดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บไข่กัน เดี๋ยวเราล่อนไปเลย อันนั้นธาตุมืดปะ ไข่น่าจะเป็นธาตุมืดนะครับ ใช่ไหม ไข่มืดใบใหญ่ใบใหญ่ด้วยเหรอ ใบใหญ่แสดงว่าต้องของดี มาเหมือนเราจะตกหล่นไปเยอะนะครับแถวช่วงเริ่มแรกเนี่ยเราไม่ได้เก็บไข่นะครับเพราะว่ามันหนักกระเป๋านั่นเอง มา2ตัว โอ้โห ตี เรียบร้อย น่าจะพอแล้วแหละ เฮ้ย ทุกคนเหมือนเห็น ไม่ใช่เห็นดิ เสียงตัวอะไร เฮ้ย ข้างล่างมีตัว เป็นตัวอะไรอ่ะ ทำไมมันเสียงวิบวับ ตัว shiny เหรอ ที่มัน ในโปเกมอนมันจะมีตัว shiny เขาเรียกว่าตัว lucky ปะ คีจะเพิ่งหนีดิ เดี๋ยววิ่งไปไหนอ่ะ โอเค โดน ไฟเผาอยู่เรื่อย โอ้โห โหดด้วย โหดด้วย โหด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  โอ้โห จับได้ โอ้โห แล้วเราจับมานี่คือมันจะโหดเหมือนที่เรา โดนเมื่อกี้ไหมวะ เกือบตายป่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับ ไปดูด้วยว่ามันจะเป็นตัวยังไงนะเมื่อกี้ ไปกันดีกว่า เสียเวลามากพอแล้ว เดี๋ยวเราไปกลับไปฟักไข่นะครับ โอเค ถึงฐานเป็นที่เรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นไข่กัน จะเป็นตัวอะไร ขอเป็นตัวแปลกๆใหม่ๆเหอะ ปึ๊บ เฮ้ย ตัวอะไรอะ เซอร์เฟน ไม่รู้ แต่ว่าน่าจะดีนะครับ ตัวที่ดี เอาธาตุไฟ เฮ้ย ธาตุมืดก็น่าสนอยู่นะ ดูเหมือนจะร้อนนิดหน่อย ร้อนดิ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็มืดแล้วนะครับ เรามากดดูก่อนว่าตัวเมื่อกี้ เป็นธาตุน้ำ แล้วให้ skill มา มันมี skill เดียวนะครับ คือลดน้ำอย่างเดียวเลย โอ้โห อันนี้ยังมี skill ไฟแล้วก็สามารถ ตัดไม้ได้นะครับ แต่ตัวนี้คือ เดียวๆเลย เหมือนมันจะดูความสามารถได้ปะ มันกดตัวไหนวะ ปาร์ตี้ใช่ไหม กดดูตรงนี้ โอ้โห ไม่ดีเลยว่ะทุกคน skill ไม่ดีเลย แล้วบอลเราล่ะ โจมตีลบ 10% มันมีอะไรดีบ้างเนี่ย โอ้โห ป้องกันลบ10 โจมตีลบ30 ความเร็วในการทำงาน เพิ่มพลังป้องกันผู้เล่น โอเค เหมือน status มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มา คราฟไปเลย ครับช่วยกันนะครับแป๊บเดียวเราจะได้อ่านแล้ว โอเคอันนี้ครับต่อเลยนะครับน้องทำไม่เสร็จเนาะเมื่อกี้ เรียบร้อยได้อ่านมาแล้ว ดูที่ว่าเราจะขี่ยังไงนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ กดตัว F เฮ้ยต้องเรียกออกมาก่อน ขี่กดตัว F โอ้โหแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเรามาดูท่านะครับ ท่าคลิกซ้ายนะครับจะเป็น โอ้โหท่ายิงบอล ปุ๊บ แบบนี้เลย ก็ถือว่าดีอยู่นะ แล้วก็ ท่านี้ซูมคลิกขวาซูมนะครับตัว E อ๋อ เป็นการชาร์จกระสุนน้ำแข็งนะครับ นี่ โอเค ตัว C ล่ะ ระเบิดรอบๆตัวนะครับ ประมาณนี้ skill นี่โดดโคตรสูง โคตรเท่เลยว่ะ มาลงก่อน ไหนดูซิมันมีอานของเจ้าตัวที่เราได้มาปะ เอ๊ะตัวนี้ก็มีนะครับทุกคน ครับมาเลย ไม่ใช่ครับดีเรียนมาเลย แล้วก็เหมือนมันจะมีอะไรอีก นี่ไง อานอยู่ที่เลเวล16นะครับ ไอ้เจ้าตัวหมาไฟอ่ะ ก็น่าสนอยู่ เฮ้ยทำไมเราหนาวอ่ะ เฮ้ย ไข่เรา 100% แล้วนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้หนาวมากเลยเสื้อเราก็ พอใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราคราฟเป็นเสื้อที่ดีกว่านี้กันนะครับเหมือนผมจะเห็นอยู่เมื่อกี้ อยู่ไหนนะ เสื้อนี่ไง โอเค ในตัวนี้มีปะเนี่ย ไม่มีนะครับเหมือนมันจะอยู่อีกตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวมาดูสิ ตัวนี้ วัตถุดิบไม่พอขาดโลหะอ๋อเราต้องสร้างเป็นพวกนี้ก่อนนะครับเรายังไปไม่ถึงเนาะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวแต่ว่า quest มันให้สร้าง เป็นแท่นพลังนี่ตัวนี้ ปึ๊บ สร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค มันเราจะหนาวมากเลยอะ แต่ผมไม่อยากนอนนะครับเพราะว่า นอนไปไข่มันก็ เป็น 50% นะครับแต่มันนานเนาะมาเดี๋ยวเรารอจนเช้านะครับแล้วเราก็รอไข่ฟักนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรไปเดี๋ยวเรา time skip ไปเลยตอนนี้เหลืออยู่2 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามา หากับข้าวกินก่อนเหมือนว่าเราจะหิวนะครับตอนนี้ เฮ้ยเนื้อนี่เอาไปย่างได้ไหม น่าสนนะครับ ลองดู ปึ๊บนี่ไง มันจะได้2 อันนะครับปึ๊บ มา ทำเลยเฮ้ยนานนะเนี่ยเหมือนว่าข้างในมีตัวไฟไหมเดี๋ยวตัวไฟเข้าไป ไอ้ตัวนี้ใช่ปะทำงานดี โอเคใส่เข้าไปแทน ตัวนี้มาเก็บเวล แจ๋วนี่ไงแท่นนี้เราเสร็จแล้วนะครับเฮ้ยมาเดี๋ยวเรามาอัพนี่กันนะครับ แท่นเราเสร็จแล้วนี่ โอเคฐานเราเลเวล6เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาอัพไอ้นี้กัน ปึ๊บกดตัว F นะครับนี่มันจะเป็นค่าพลังไอ้สีเขียวๆนี้เราไปเก็บตามแบบนะครับมันสามารถเอามาอัพตรงนี้ได้เนาะ ปึ๊บ อัพแล้วเราจะได้พลังในการจับมาแล้วครับจะทำให้เราจับได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับทุกคน ปึ๊บต้องใช้7นะครับโอ้โหอีกยาวเลย แล้วก็มี EVO นะครับใช่ EVO นี่มันเป็น ยังไงอะเพิ่มพลังอะ นี่เสริมแกร่งนะครับแต่ว่าเรายังไม่ทำอะไรกับมันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยทำในอนาคตนะครับ มาเลย อีก30วินะครับเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวไฟเป็นตัวไหนนะครับ ไม่ใช่ตัวไฟดิธาตุมืดดิ ขอเป็นตัวแจ่มๆแล้วกันธาตุมืดอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน ได้ตัวไกลๆหรือเปล่า เหมือนว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ธาตุไฟเราได้มันอยู่ที่เด็กเท่าไหร่วะ ไอ้ไก่ระเบิดเรายังไม่ได้จับนะครับ เด็กอยู่ที่42นะครับแล้วก็ตัวน้ำอยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ไอ้ตัวนี้ที่เราไปได้มานะครับ ขนย้าย แล้วก็ ขุดเจาะเลเวล2เหรอ มันขุดอะไรอ่ะมาได้แล้วนะครับมา กดค้างเพื่อฟักไข่ มาดูกันว่าตัวอะไรปึ๊บ เฮ้ย มันตัวอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นตัว ง่ายๆตัวหนึ่งไหม ใช่ไหม ใช่จริงด้วย ไม่มีอะไรดีเลยเกลือนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราฟักไข่ธรรมดาไปก่อนแล้วกัน ไอ้ไข่ไฟนี่หว่าเรามีไข่ไฟ มาเดี๋ยวใส่ไปอีก10 นาทีนะครับทุกคน ตอนนี้ไข่เรา-0เลยว่ะเดี๋ยว เราต้องคราฟ เป็นคบเพลิงไม่ใช่คบเพลิงนี่ แคมป์ไฟ มา สร้างเอง10 วินะครับ น้องนอนมาแล้วเดี๋ยวเราไปนอนด้วยกันนะครับ เราตื่นเช้ามาแล้วให้น้องมาทำงาน ระหว่างรอไข่ฟักนะครับผมว่าจะมาดู quest อีกเนาะว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ quest ตัวนี้นะครับสร้างเครื่องบดสร้างลานขุดหินแล้วก็สร้างลานตัดไม้นะครับ โอเคไม่น่ายากนะครับตรงนี้จะเอาเป็น เดี๋ยวไหนละ เดี๋ยว อาบน้ำนี่น่าจะทำให้จิตใจของพาวเรามันดีขึ้นนะครับ โอเค เครื่องอยู่ไหนนี่ไง ลานตัดไม้ ปึ๊บ เดี๋ยวไว้ใกล้ๆกันเลย นี่ โอเค จากนั้นก็มีเครื่องบดนะครับ เครื่องบดวัตถุดิบก็คือไม้แล้วก็ โหแร่ฟ้าเราหมดวะ แย่จังเดี๋ยวเราแวะไปขุดแร่ฟ้าก่อนนะครับทุกคน โอ้ยทุกคนขุดไปขุดมาอาวุธเสียหายว่ะ ได้กลับเลย ได้ถึง10ไหมเนี่ยโอเคได้11ได้อยู่แล้วมันขาดเป็นอะไรอีกนะ น่าจะขาดเป็นไม้ปะ ตัดไม้ไปด้วย เก็บมาของฟรี เดี๋ยวทุกคนตัวนี้มีตัวสายฟ้าด้วยว่ะ เดี๋ยวเอาไปสักตัวดีกว่า มันจะยังไม่เคยจับนะ โอเค 100% ยิงไป มันมี ให้ทำประโยชน์ได้นะครับตัวสายฟ้านี่มันใช้ผลิตไฟนั่นเอง โอเคเหมือนต้นไม้เราจะเสร็จกับหินเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราหาตัวที่จะมาทำการ ใช้แรงงานกัน โอเคเดี๋ยวเรามาอัพเวลกันก่อน อัพเป็น stamina นะครับผมจะดันไปที่200นะแล้วก็อัพเลือดนะครับว่าตัวไหนสามารถขุดหินได้บ้างขุดหินเหรอ ขุดหินน่าจะเป็นตัวนี้นะครับขุดหินได้ นี่ใส่ไปเลย แล้วก็ ตัดไม้ อันนี้ตัดไม้ได้แล้วก็ ตอนนี้ก็ตัดไม้ได้ มันมีแต่ตัดไม้1อะไม้2เหรอโอเคอันนี้ไม้2ปึ๊บ ใส่เลย มีตัวปลูกพืชปะเนี่ย ไม่มีตัวปลูกพืชก็เอา ตัวนี้เข้าไป โอเค อ่ะน้องตัวนี้ตัดไม้ น้องตัวนี้ฟาร์ม แร่ได้เลยเหรอ โอเคดีจัดเลย มาให้น้องฟาร์มไปนะครับเดี๋ยวเรา ไปหาตัวที่จะมาขุดหินด้วย น่าจะเอามาโยนใส่ได้นะ เดี๋ยวลองดู ได้ใช่ไหม นี่ไง โอเคทำงานตรงนี้ ยังไงใช้แรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาคราฟเป็นเครื่องบดนะครับทุกคน เครื่องบดตรงนี้โอเค เอาไว้ตรงไหนดีเนี่ย มันต้องมีตัวน้ำด้วยนี่เครื่องบด เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โห ไปให้น้องสร้างไว้นะครับ โอเคมาทุกคนไข่ฟองสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะครับเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรที่มันแปลกหน้าตาแปลกประหลาดหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวไหนมันโหดได้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับปึ๊บ โอ้โห ต้องลุ้นที่ความสามารถแล้วแหละ โจมตีบวก 30% นะครับความเร็วในการทำงานลบ50คือเอาไปทำงานไม่ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่กระทำ 10% ก็ถือว่าดีกว่าตัวแรกนะ โอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้แหละไปฟาร์มเวลนะครับ เฮ้ย พ่อค้าตัวเก่าหรือเปล่าเนี่ย ขายอะไร ก็เฮ้ยมี ข้าววัตถุดิบอาหารต่างๆ โอเคมีข้าวด้วยวะ แต่ว่าไม่มีอะไรที่ น่าสนใจครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับว่าผมจะไปทำอะไรหรือว่าไปจับตัวอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันทุกคน